สวัสดีครับพบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณพันธ์คุณพันธ์เดินทางมาจากไหนนะครับ
ศรีนครินทร์ค่ะ
มาจากศรีนครินทร์ออกใกล้ๆแค่นี้เองนะครับผมก็มารับการผ่าตัดเสริมหน้าอกกับคุณหมอพิสุทธิ์นะครับที่ที่คลินิกนี้นะครับผมนะเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ก็
สวยถูกใจไหม
สวยค่ะถูกใจมีแต่คนทักว่าทรงสวย
ได้รู้ มีคนทักว่าทรงสวยใส่เสื้อผ้าก็สวยนะครับแล้วผ่าตัดไปในพักฟื้นอยู่กี่วันคะ
ใช่ พักฟื้นประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะก็
อ่า พักฟื้นอาทิตย์หนึ่งนะฮะแต่ว่าระหว่างสัปดาห์นั้นก็สามารถทำงานบ้านได้เดินทางไปห้างสรรพสินค้าได้
ใช่ค่ะ
นะครับผมไม่เขียวไม่ช้ำ
ไม่ค่ะ
ไม่เขียวไม่ช้ำนะไม่ต้องใส่ท่อระบายเลยนะครับวันที่เข้ามาปรึกษากันก็หมอให้ข้อมูลครบถ้วนนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำตรงไปตรงมาเลยเนาะ
ใช่
ค่าใช้จ่ายก็เหมาะสมนะคะนะไม่ไม่แพงเวอร์แล้วก็ไม่ได้ถูกจนว่าเราใช้ของไม่มีคุณภาพนะครับผมนะเคสนี้ก็ได้รูปทรงที่สวยเลยแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลานอนหน้าอกก็ไม่ห่างเนาะ
ไม่ห่างค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อ่า เพื่อนๆที่จะมาทำนะคะพอดีว่าคลินิกที่นี่คือรักษาแล้วก็ฟื้นตัวไว ใช่ค่ะ
อ๋อชอบตรงฟื้นตัวไวเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมงานให้การดูแลอยู่ตลอดเลยนะครับจนถึงวันตัดไหมนี่เลยนะครับ
ใช่ ใช่
แม้จากวันหลังวันตัดไหมไปแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับผมติดต่อเรามาทางไลน์ได้นะครับก็เรียนฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเสริมหน้าอกนะครับหรือทำศัลยกรรมตกแต่งอะไรต่างๆนะครับก็สามารถถามเข้ามาที่ไลน์ของผมนะครับหรือติดต่อทีมงานของผมนะครับหรือเข้ามาพบมาปรึกษากับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งที่อัญญวินคลินิกรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับก็จะเรียนฝากไว้เพื่อท่านได้ข้อมูลในการรับการบริการในคลินิกของศัลยแพทย์ตกแต่งที่ได้รับมาตรฐานนะครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพันธ์มากเลยนะครับแล้วก็ให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ